คือเด็กใน EEC เนี่ยจะเป็นเด็กที่เหมือนได้รับโอกาสมากกว่าในโซนอื่นๆด้วยซ้ำเพราะว่าจริงๆแล้วการเรียนการสอน coding ในปัจจุบันมันเป็นการดึงเอาสิ่งในอนาคตมาทำให้เด็กเขารู้ว่า อะไรที่เขาใช้อยู่เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไรบ้างอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือที่เขาใช้อยู่มันถูกการเขียนโปรแกรมยังไงมันถูกการทำงานยังไงอุตสาหกรรมโรงงานที่เขาผลิตเครื่องจักรต่างๆนานาเนี่ยก่อนที่จะไปเป็นเครื่องจักรเหล่านั้นมันเป็นอะไรมาก่อนเราก็จะได้เรียนรู้เรื่องของอุปกรณ์เมคคาทรอนิกส์อย่างง่ายจาก KidBright จากการเขียนโปรแกรมสั่งงานอย่างก็จะทำให้เขารู้ว่าไออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่มันทำงานอยู่ในโรงงานเนี่ยมันไม่ได้ทำงานด้วยตัวของมันเองมันถูกสั่งงานจากเรามาก่อนมันก็จะเป็นการไกด์ให้เขารู้ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาอยากจะทำงานในบริษัทของ EEC ในบริษัทของบ้านเราอย่างของระยองเนี่ยที่มีโรงงานค่อนข้างเยอะเขาจะเป็นเหมือนทางไกด์ให้เขาว่าเขาจะไปต่อทางสายสามัญหรือสายงานอาชีพหรือสายงานอื่นหรือทางเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของ สวนผลไม้พื้นที่เกษตรกรรมนี้ครับบางคนอาจจะเอาของเรื่องของสมาร์ทฟาร์มที่ได้จากห้องเรียนวันนี้ไปลองต่อยอดแล้วก็ใช้กับสวนตัวเองจริงๆบางคนอาจจะเอาเรื่องของหุ่นยนต์ที่เราเป็นบังคับมืออาจจะไปทำเป็นหุ่นยนต์ตัดหญ้าที่อยู่สวนตัวเองประมาณนี้ครับแล้วก็มันจะทำให้สิ่งที่นักเรียนเขาเจอในห้องเรียนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันดึงจากภายนอกครับเข้ามาให้เขาเห็นในห้องเรียนจริงๆว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาในอนาคตมันเป็นยังไงแล้วเขาควรจะวางแผนชีวิตต่อไปยังไงครับ สวัสดีครับชื่อครูยุทธนาครับคำมูลครับชื่อเล่นชื่อ KRUDEANG ครับเป็นครูโรงเรียนบ้านชำฆ้อนะครับ สอนวิชาวิทยาการคำนวณสเต็มศึกษาแล้วก็ robot ครับอยู่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต2ครับผม ตอนแรกหนักใจครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเจ้า KidBright เนี่ยคืออะไรแล้วก็หนักใจอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนั้นผมเพิ่งบรรจุรับราชการครูเหมือนจบแล้วก็มาอยู่ที่นี่เลยแล้วก็ประมาณไม่ถึง1เดือนผอ.ท่านก็รับมอบหมายให้เข้าโครงการนี้เลยแล้วทีเนี้ยเราก็เลยพูดคุยกับคุณครูอีกหนึ่งท่านก็รับผิดชอบร่วมกันแล้วก็ไปรับบอร์ดนี้มาทีนี้พอเรารู้ว่าไอ้เจ้าบอร์ดตัวเนี้ย KidBright เป็นการเขียนโปรแกรมแบบบล็อกซึ่งก็เลยโล่งใจเพราะว่าด้วยส่วนตัวเองอ่ะเป็นคนที่เขียนโปรแกรมแบบภาษาที่เป็น เทคค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเสถียรเลยทีนี้พอมาเจอจากตัว KidBright เนี่ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันง่ายขึ้นแล้วก็มันคือการลากวาง ต่อกันเหมือนจิ๊กซอว์ซึ่งมันจะสอดคล้องกับ code.org ที่เราสอนเด็กอยู่แล้วและทีนี้พอเรามาสอนมันก็จะง่ายขึ้นครับคิดว่าง่ายกว่าบอร์ดทั่วๆไปครับผม หนึ่งเลยครับคือตอนที่เราได้รับบอร์ดมาเนี่ยด้วยความที่จำนวนบอร์ดเยอะมากๆแล้วเราก็มองว่า จำนวนบอร์ดชุดเนี่ยมันสามารถครอบคลุมถึงเด็กนักเรียนที่เรามีอยู่ก็คือสามารถทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้จับบอร์ด1ต่อ1ก็คือไม่ใช่แบบ1คู่ได้บอร์ด1ชิ้นหรือเด็ก1กลุ่มได้บอร์ด1ชิ้นอย่างเงี้ยถ้าเทียบกับในค่ายของอื่นนะครับทีนี้เราก็พยายามหาอุปกรณ์ตัวอื่นมาทดแทนแต่มันก็ยังสู้คิดไบไม่ได้ด้วยความที่มันง่ายกว่ามันเสถียรกว่าแล้วก็เราสามารถประยุกต์โปรเจกต์ชิ้นอื่นๆได้ง่ายกว่าครับ
จริงๆเรามีบอร์ดหลายหลายประเภทนะคะ แต่ว่าที่เราเลือก KidBright เนี่ยเพราะว่าอย่างบอร์ดอื่นๆเนี่ยเราจะได้รับมาเต็มที่เลยมากที่สุดในการที่เราไปเข้าร่วมอบรมเนี่ยก็คือ 5 บอร์ด ซึ่งมันไม่เพียงพอต่อการที่เราจะให้เด็กในการทดลองใช้ แต่อย่าง KidBright เนี่ยเราได้ 50 ชุด เพราะฉะนั้นเด็กเรา 1 ห้องไม่ถึง 50 คนแน่นอน เด็กก็จะได้ทำตัวต่อตัว มันก็จะง่ายกับเด็ก เด็กจะได้ฝึกทำด้วยตัวเองค่ะแล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้เอง แล้วมันก็จะเกิดผลดีในการจัดการเรียนการสอนมากกว่าค่ะ
เริ่มต้นจากการเข้าร่วมอบรมทุกหลักสูตรจะใช้คำว่า 99% ของหลักสูตรของคิดไบผมน่าจะเข้าไปอบรมทั้งหมดแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจแล้วก็ตัวเองชอบประดิษฐ์อะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับ mechatronics รวมกับอิเล็กทรอนิกส์เข้าด้วยกันทีนี้ก็เลยจับบอร์ดคิดไบมาทำเป็นรถของเล่นโดยการใช้แบบบังคับผ่านมือถือในสมัยยุคแรกๆน่าจะประมาณปี 2562-63 ก็ทำมาเรื่อยๆจนกระทั่ง NECTEC หรือสวทช.จัดคิดไบ Formula Kid เราก็เลย ผนวกกับที่เราทำอยู่แล้วเราก็เลยยินดีที่จะเข้าไปสมัครแล้วก็ตอนนั้น มันเป็นการแข่งขันออนไลน์เราก็หนักใจว่าเราจะทำยังไงดีให้เด็กเราเนี่ยได้ฝึกทดลองผมก็เลยใช้วิธีการปริ้นสนามเป็น A4 มาแปะในห้องนี้ครับให้เด็กได้ทดลองแล้วก็ให้เด็กเขาอยู่อีกห้องนึงบังคับทีนี้หลังจากเข้าร่วมครั้งนั้นเราได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาแล้วก็เด็กๆก็ดีใจครูก็ happy กันแล้วก็เด็กชุดนั้นก็ยังอยู่บ้างเป็นบางคนแล้วก็เข้ามาสานต่อร่วมกับผมที่ทำงาน ในเรื่องของ ประดิษฐ์ต่อเนื่องแล้วก็พัฒนามันต่อมาเรื่อยๆจนไปเข้าตาผู้ใหญ่ในสำนักงานเขตท่านก็มองเห็นว่าโรงเรียนเราประสบผลสำเร็จในเรื่องนี้เราควรจะขยายผลให้โรงเรียนประถมจำนวน 80 กว่าโรงของเราเนี่ยได้มีโอกาสใช้ชุดตรงนี้ด้วยก็เลยเกิดเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการของ Formula Kid at ระยอง 2 ขึ้นมาซึ่งผมก็รับมอบหมายให้เป็นวิทยากรแล้วก็โค้ชในการอบรมในครั้งนี้แล้วก็ขยายผลให้กับคุณครูทั้ง 86 โรงครับหลังจากนั้นก็จะมี โรงเรียนที่เขาสนใจนำการแข่งขันชุดเนี้ยไปเป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขัน Formula Kid ของโรงเรียนเขาเองแล้วก็ดึงโรงเรียนเครือข่ายที่เข้าร่วมอบรมในครั้งนั้นไปแข่งขันด้วยเราก็จะมีหน้าที่เป็น head coach ในการช่วยเหลือในเรื่องของ การ error ของโค้ดโปรแกรมหรือการที่เขาต่อวงจรไม่ได้เราจะอยู่ ในมุมของเบื้องหลังและเราก็จะมองเห็นว่าจากที่เราขับเคลื่อนมาตลอดเนี่ยมันประสบผลสำเร็จจนถึงวันนี้ มันต่อเนื่องมาเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนาต่อมาเรื่อยๆ มาทำเป็นสื่อการเรียนการสอนในห้องเรียน มันจะเป็นชุด Rover Kit พิชิตดวงดาว ก็คือทำเป็นหุ่นยนต์สำรวจอวกาศ มาสอนร่วมกับคุณครูนฤมลครูนัทอีกทีหนึ่งทีนี้พอพัฒนาต่อเนื่องมาเรื่อยๆ มันเลยทำให้เรามองเห็นข้อจำกัดของ KidBright ในบางอย่าง ก็เลยไปดึงบอร์ด KB Change มาช่วยในการขับเคลื่อนมอเตอร์ ให้มันสามารถทำงานได้เสถียรยิ่งขึ้น สามารถควบคุมได้ดียิ่งขึ้นบวกกับ plug-in ของ ESP Now นะครับ แล้วก็ส่งสื่อนวัตกรรมชุดนี้เข้าประกวดแข่งขัน ก็ได้รับโอกาสแล้วก็ได้รับรางวัล เป็นผลงานดีเด่นด้าน Coding Achievement Award ในครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ก็คือ 2 ปีซ้อนครับ แล้วก็ คิดว่าจะทำอันนี้ต่อไปเรื่อยๆ อยากให้มันมากกว่ารถที่เป็นรถบังคับ อยากให้มันเป็นได้มากกว่านี้ครับ
มันจะมีประโยชน์สำหรับนักเรียนที่เรียนวิทยาศาสตร์ เพราะว่าเราจะมีเรียนเรื่องเกี่ยวกับความเร็วลม เกี่ยวกับแรงลม มีเกี่ยวกับปริมาณน้ำฝนค่ะ อันนี้คือเราปกติแล้วเราจะให้เด็กเนี่ยทำเป็นศรลม ซึ่งเราก็บอกเด็กเราก็ได้แต่เปิด YouTube ให้เด็กดูว่าศรลมมันหน้าตาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ให้เด็กประดิษฐ์ แต่ว่าถ้าคือตอนนี้โรงเรียนเรามีติดไว้ เราก็จะ ใช้สื่อจริงอะค่ะว่ามันเป็นแบบนี้นะศรลม anemometer มันเป็นแบบนี้นะ มันเป็นเครื่องวัดความเร็วลม ซึ่งเรามีค่ะ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ เพราะว่าอย่างเขาชะเมาเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่มีความชื้นสูง เราก็จะใช้อุปกรณ์พวกนี้ในการแปลผลให้เด็กเนี่ย ใช้ในการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ได้ค่ะ
ในส่วนของ บทบาทของผู้บริหารเกี่ยวกับในส่วนของคิดไบต์นะเราก็ มีส่วนในการบริหารในการจัดสรรงบประมาณนะในการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์ชิ้นงานโครงงานสื่อการจัดการเรียนการสอนการจัดทำโครงการอะไรต่างๆนะหรือรวมทั้งการส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับต่างๆนะแล้วก็มีการสนับสนุนและผลักดันให้คุณครูนะมีส่วนร่วมในการอบรมหลักสูตรต่างๆของคิดไบต์นะเพื่อนำมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนในส่วนของคิดไบต์นะเป็นเครื่องมือส่งเสริมการเรียนรู้ coding และปัญญาประดิษฐ์ในรูปแบบ STEM ศึกษา ส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าใจการนำเทคโนโลยีไปใช้แก้ไขปัญหา โจทย์จริงในชีวิตประจำวันแล้วก็อีกทั้งเป็นการ พัฒนากระบวนการคิดต่างๆนะอันได้แก่การคิดเชิงระบบการคิดเชิงวิเคราะห์และก็การคิดเชิงสร้างสรรค์ บริบทของโรงเรียนบ้านชำฆ้อซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษานะครับ การจัดการเรียนการสอนโดยใช้บอร์ดคิดไบต์นะถือเป็นการสร้างพื้นฐานด้านอาชีพให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านชำฆ้อ เพื่อตอบสนองต่อตลาดแรงงานที่ขาดแคลนผู้เรียนสายอาชีพนะฮะ อีกทั้งยังทำให้พื้นที่ในจังหวัดระยองของเรามีกำลังแรงงาน ที่เป็นคนพื้นที่ในจังหวัดระยองใช้ความรู้ความสามารถทางด้านนวัตกรรมกลับมาพัฒนาจังหวัดระยองบ้านเราต่อไปครับ
มีโครงงานอะไรบ้างใช่ไหมครับ อย่างที่เห็นก็คือจะเป็นด้านหลังนี้เลย จะเป็นเหมือนเด็กนักเรียนชุดนั้นเรียนวิชาสเต็มก็เลยเราให้สถานการณ์จำลองกับเด็กไปว่า เขาจะต้องสร้างชิ้นงานเพื่อสมมุติว่าเนี่ยใน EEC เรามีรางรถไฟเยอะ มีจุดตัดรถไฟเยอะ เราจำลองโมเดลเล็ก ๆ ของเราเนี่ยในห้องเรียนของเราว่าเราจะใช้เซ็นเซอร์ตัวไหนบ้างทำงานยังไงบ้าง ให้มันสามารถแจ้งเตือนเวลารถไฟมานะ เวลาทำงานแบบไม้กั้นรถไฟจะทำยังไง เขาก็จะสร้างเป็นโมเดลขึ้นมา โดยที่แนวคิดของเขาก็คือเขาจะใช้ servo ตรวจจับ อุปกรณ์ตรวจจับเป็นโมดูลตรวจจับอุปกรณ์ แล้วก็เป็น servo ในการทำไม้กั้นก็จะได้เป็นชิ้นงานหลักๆประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีชิ้นงานอื่นๆ อย่างเช่นจะเป็นเครื่องกั้นคล้ายๆกับ Easy Pass ของทางด่วนอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็จะเป็นโครงงานที่รดน้ำอัตโนมัติอะไรเงี้ย แล้วก็อีกปีถัดมาเขาก็จะ ทำเป็นโครงงานที่เป็นปืน อย่างเวลาเขาเล่นเกมเล่นเล่น shotgun อย่างนี้มาเขาจะทำประมาณนี้มาครับ
ก็อย่างที่ร่วมกับ n e c t e c h เลยก็จะเป็นคิดไบไทยทอยค่ะ เพราะว่านั้นจะใช้เด็กระดับมัธยมศึกษา แล้วเราก็ให้หัวข้อเขาว่าคิดไบเนี่ยต้องการหัวข้อในการประกวดเนี่ยเป็นเกี่ยวกับ การละเล่นไทยอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ให้โจทย์เขาไป แล้วเขาก็ สะท้อนมาว่าเขาอยากทำประมาณนี้ประมาณนี้แล้วที่บ้านเขาเนี่ยมีอุปกรณ์นี้อุปกรณ์นั้น แล้วเราก็เอามาประยุกต์ใช้อย่างตัวที่เราทำเป็นปืนยิงยาง แล้วก็ทำเป็นตัวเป้าที่เอาไว้ตอบคำถาม เวลาที่เราเรียนวิชาอื่นๆ เป็นการบูรณาการค่ะ โดยตัวปืนเนี่ยเราก็ไม่ได้สร้างมาใหม่ คือเด็กที่บ้านเด็กเนี่ยมีปืนยิงปลาที่เป็นด้ามไม้ เราก็เอามาประยุกต์ใช้ คือเราบอกเด็กว่าการทำโครงงานมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่ มันไม่งั้นมันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเด็ก คือเราเอาของที่เรามีที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็ได้ค่ะ เอามาประยุกต์ใช้แต่เอาเทคโนโลยีใส่เข้าไป เพื่อทำให้มันเกิดผลตามที่เราอยากจะได้ค่ะ คิดไบ EV เนี่ยนะคะ คือตอนแรกก่อนที่เราจะไปได้รับรถมานะคะ เราก็ส่งหัวข้อโครงงานไปโดยที่เราก็ได้มากระตุ้นความคิดเนี่ยแล้วเราก็มีโจทย์ให้เด็กเนี่ยค่ะ เหมือนกับที่ n e c t e c h ส่งให้เราว่า n e c t e c h ต้องการให้เราสร้างโจทย์ขึ้นมา เราก็โยนคำถามนี้ไปให้เด็ก แล้วก็เกิดขึ้นมาคือโรงเรียนเราเนี่ยมีการขนนม เด็กมัธยมจะเป็นเด็กที่ขนนมให้กับน้องๆ ในชั้นเรียนทุกๆ ชั้น เพราะอย่างป.1 เขาไม่สามารถขนได้ เด็กก็เลยบอกว่าถ้ามีรถขนนมตรงเนี้ยมันก็จะดี ก็เลยเอาโจทย์ตรงเนี้ย ส่งเสนอทาง n e c t e c h ไปแล้วเราก็ได้เข้ารอบตรงนี้มา พอหลังจากที่เราไปอบรมแล้วก็ได้รถมาตรงนี้นะคะ เราก็ให้เด็กทดลองก่อน เด็กก็เอาไม้กระดาน ไปวางบนรถ แล้วก็ไปขนนมปรากฏว่าระหว่างที่ไปขนมา มันก็ เวลาเบรกหนึ่งทีมันก็จะร่วงอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้เราเกิดปัญหาแล้วเราก็เอาตรงเนี้ยปัญหาตรงเนี้ยไปให้เด็กคิดต่อว่าแล้วจะทำยังไง แล้วถ้าสมมติว่า ถ้าเรามี ถ้าสมมติเราแก้ปัญหาตรงนั้นได้แล้ว เราจะทำมันเราก็ไปทดลองใช้ต่อแล้วมันจะเกิดปัญหาอะไรตอนแรกก็ปัญหาเรื่องการเบรกต่อไปปัญหาเรื่องการเลี้ยวก็มี ปัญหาเรื่องการเลี้ยวบางทีเลี้ยวมากนมเทก็มีไม่ต้องเบรกค่ะเลี้ยวมากนมเทก็มีอันนี้ก็คือเป็นปัญหาซึ่งเดี๋ยวเด็กก็จะมีการแก้ปัญหาในระดับต่อไปค่ะ
จากที่ผมได้ไปแข่ง Formula Kids มาตอนป.6 ผมได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ แข่งเสร็จก็โล่งครับ ไม่กดดันครับ
แล้วจากที่ไปแข่งมาค่ะ มีรุ่นน้องที่เข้ามาแข่งอีกเยอะแยะเลย เราได้ช่วยแนะนำอะไรน้องไหมคะ
ช่วยสอนโค้ช ครับ สอนเขียนโค้ดแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เดินหน้าถอยหลัง เอาปรับตัวเลขตอนที่มันเลี้ยวไม่ดี เดินไม่ดีครับ แล้วก็ปรับให้มันแบบสมบูรณ์อย่างเงี้ยครับ
Formula Kids Soccer แข่งเมื่อปีที่แล้วครับ ผมมีหน้าที่เขียนโค้ดแล้วก็เป็นตัวยิงของโรงเรียนบ้านชำฆ้อครับ คิดว่ามีปัญหาเรื่องโค้ดครับ เวลาชนและมันต้องกด reset ถึงจะหายครับ แล้วก็เรื่องสายไฟครับ ชนแล้วมันน่าจะหลุดดับครับ ปรับปรุงเรื่องสายไฟให้มันดีขึ้น แล้วก็เรื่องโค้ดครับ ให้มันดีขึ้นครับ
ครับสำหรับรางวัลนะครับก็ถ้าพูดถึงในมุมมองของการส่งรางวัลกับ Kidbright ก็ ในมุมมองของ Kidbright เนี่ยเราก็ส่งทุกๆปีอยู่แล้วเราก็ happy กับรางวัลที่เราได้อาจบางปีเราอาจจะตกรอบแรกบ้างอาจจะเข้าไปในรอบลึกบ้างเงี้ยเราก็โอเคได้พัฒนาแล้วก็ได้ประสบการณ์มาทีเนี้ยรางวัลที่ตัวผมเองภาคภูมิใจที่สุดก็คือจะเป็นรางวัลครูผู้สอนดีเด่นด้าน coding ครับ Coding Achievement Award ซึ่ง มันทำให้เรามองเห็นว่าโรงเรียนเล็กๆอย่างเราอ่ะอยู่ในเขาอยู่ในอำเภอห่างไกลเงี้ยไปสู้โรงเรียนใหญ่เบอร์ต้นๆในระดับประเทศได้โดยการนำผลงานจาก Kidbright ที่เราสร้างขึ้นเองร่วมพัฒนาจากตัวเราเองเด็กนักเรียนของเราเองไปสู่เวทีแบบเนี้ยซึ่งในอนาคตก็มองว่าถ้ามันส่งต่อไปได้มากกว่านี้ก็อยากจะทำให้มันมากกว่านี้ครับ
ถ้าภูมิใจก็เป็นคิดไบท์ไทยทอยเนี่ยแหละค่ะเพราะว่า เด็กได้ลงมือเองแล้วก็เด็กได้ present เองคือมันเหมือนเป็นความภูมิใจที่เราสามารถสอนให้เด็กเนี่ยทำชิ้นงานขึ้นมาได้แล้วก็นำเสนอได้จนได้รางวัลตรงนี้กลับมาค่ะ
ในมุมมองของผมถ้าจะทำยังไงให้เด็กนักเรียนเขาชอบวิชาของเราอยากเรียนอะไรพวกนี้เราต้องทำให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขาทำมันเกิดขึ้นมาได้จริงๆจับต้องได้จริงๆไม่ใช่แค่ไปเรียนเขียนโปรแกรมแล้วก็รันออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้เราก็จะผนวกกับวิชาสเต็มเอาสถานการณ์เข้ามาเป็นตัวบังคับให้เขาได้คิดเองแก้ปัญหาเองปฏิบัติเองสร้างชิ้นงานของเขาขึ้นเองแล้วเขาก็จะได้เห็นว่าชิ้นงานของเขาเนี่ยก่อนที่จะมาประสบผลสำเร็จเป็นชิ้นงานจริงๆมันผ่านกระบวนการอะไรบ้างมันผ่านการแก้ปัญหามันผ่านการทะเลาะกับเพื่อนมันผ่านการทะเลาะกับคุณครูผ่านการกระบวนการหลายๆอย่างกว่าจะได้ชิ้นงานของเขามามันเลยทำให้เด็กนักเรียนส่วนใหญ่ที่เรียนวิชานี้ก็จะสนุกแล้วก็บางทีอาจจะมีเศร้าบ้างที่แบบ ที่ประสบไม่ประสบผลสำเร็จนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็เขาก็ happy กับการเรียนครับ
ถ้าในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะก็คือเด็กได้ลงมือทำพอเด็กได้ลงมือทำเขาก็อยากที่จะเรียนรู้ค่ะ ความภูมิใจในการเป็นครูก็คือการที่เห็นเด็กได้เรียนรู้ได้ มีความสุข มีความสุขไม่ว่าจะเป็นการที่เขาตอบคำถามได้แล้วเขามีความสุขการที่เขาสามารถนำความรู้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อันนี้ก็เป็นความสุขหรือการที่เขาสร้างชิ้นงานมาแล้วเขาแบบยิ้มหรือเขาไปแข่งมาแล้วเขาได้รางวัลอันนี้ก็เป็นความสุขค่ะ ความสุขมันจะมีหลายระดับแต่ว่าทุกอย่างเป็นความสุขหมดเลยค่ะ
มันมาจากตัวเองอยากทำเหมือนสนองความต้องการของตัวเองด้วยคือตัวเองอ่ะก็ไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็พยายามที่จะเรียนรู้สื่อจากสื่อต่างๆเรียนรู้จากที่ต่างๆเข้ามาเพิ่มเติมแล้วเราเหมือนเรียนรู้ไปพร้อมกับเด็กครับเราเลยสนุกไปพร้อมๆกับเขาเหมือนเราสั่งให้เขาทำแต่เราเองก็ยังไม่ได้รู้อะไรเยอะอย่างเงี้ยเราก็ทำไปกับเขาด้วยในเมื่อถ้าสมมติว่าเขามีปัญหาก็เหมือนเรามีปัญหาไปด้วยเราก็จะช่วยกันแก้ปัญหาเงี้ยไปเรื่อยๆมันเลยเป็น step ทั้งครูและเด็กเนี่ยทำไปด้วยกันไปพร้อมๆกันและทีเนี้ยมันจะยั่งยืนไปเรื่อยๆเด็กต่อไปเราจะปล่อยให้เขาทำเองเนี่ยแหละเราจะมีหน้าที่ให้แค่ไกด์เขาและที่เหลือทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในห้องเนี้ยก็จะให้เด็กลงมือทำจริงๆครับ
ค่ะก็ขอบคุณพ่อแม่ค่ะขอบคุณพ่อแม่ก่อนเพราะว่าเขาเลี้ยงดูเรามานะคะแล้วก็ขอบคุณโรงเรียนที่ให้โอกาสขอบคุณผอ.ค่ะขอบคุณผู้บริหารทุกท่าน ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วก็จนถึงปัจจุบันที่สนับสนุนแล้วก็อย่างการอบรมการเข้าร่วมอบรมแต่ละครั้งอ่ะเราจะต้องขอไปราชการจะต้องมีคนสอนแทนก็ขอบคุณคุณครูที่โรงเรียนที่เข้าใจนะคะแล้วก็ขอบคุณ n e c t e c h ขอบคุณวิทยากรแล้วก็ขอบคุณจริงๆอ่ะขอบคุณการอบรมทุกการอบรมมันทำให้เราได้เครือข่ายค่ะอย่างตอนที่เราทำคิดไบไทยทอยอย่างเงี้ยอันนี้เราก็จะได้ connection เพิ่มขึ้นอย่างมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถามอย่างอันนี้ขอพูดชื่อนะคะก็คืออาจารย์วิทูลอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีการติดต่อกันนะคะมีการติดต่อถ้าเรามีปัญหาเราก็ติดต่อกันแล้วก็มีการแก้ปัญหาร่วมกันค่ะแล้วก็ทำให้เราประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อันดับแรกเลยต้องขอบคุณตัวเองก่อนครับที่ตอนนั้นถ้ารู้สึกว่าตัวเองยอมแพ้ไปตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะที่ได้รับคิดไบมารู้สึกหนักใจมากจริงๆเพราะว่าไม่รู้เลยว่าเราต้องมาเจอกับอะไรบ้างแล้วก็ขอบคุณผู้บริหารทุกๆท่านที่สนับสนุนขอบคุณนักเรียนขอบคุณเพื่อนครูที่เข้าใจสละเวลาตัวเองมาสอนแทนเราบ้างเวลาที่เราออกนอกโรงเรียนแล้วก็ขอบคุณนักเรียนผู้ปกครองทุกท่านรวมถึงขอบคุณทางต้นสังกัดก็คือ n e c t e c h ครับที่มอบอุปกรณ์แบบนี้มาให้เราแล้วก็มันจะมีอีกหลายกิจกรรมมีอีกหลายอุปกรณ์ที่ n e c t e c h support เรามาเรื่อยๆก็อยากจะใช้คำว่าเติบโตไปพร้อมๆกันกับของ Kidbyte ครับด้วยความที่ผมเรียกได้ว่าเติบโตมากับ Kidbyte ตั้งแต่ตอนบรรจุเลยครับ